สวัสดีค่ะ ดิฉัน Diamond Master นุชรีชวนาภูทรนะคะ ผู้หญิงที่มีความฝันค่ะ และอยากจะทำฝันของตัวเองให้เป็นจริงจากธุรกิจ Atomy ค่ะ ไก่ <laughs> โอเค ตบมือให้ได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ โอเค ขอเรียกชื่อตัวเองว่าไก่นะคะค่ะ จริงๆค่ะวันนี้ไก่ได้รับเกียรติจากบริษัทมากๆเลย แล้วรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มายืนณเวทีแห่งนี้นะคะ เพื่อพูดเรื่องราวของบริษัทค่ะว่า Atomy นะคะ เป็นบริษัทที่ดียังไง แล้วเราทำไมจะต้องทำ Atomy นะคะ ลืมหมุนออกขอโทษ <laughs> โอเค ค่ะ ก่อนที่เราจะไปสู่เรื่องราวตรงนั้นนะคะ ไก่อยากจะขอแนะนำตัวเองก่อนค่ะว่า ไก่เป็นใครมาจากไหนนะคะ แล้วทำไมถึงมาทำ Atomy นะคะ อดีตค่ะ ไก่ให้นิยามตัวเองว่าเป็นผู้หญิงหลายอาชีพนะคะ แต่ไม่หลายใจค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดู <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไก่เคยทำอาชีพอะไรมาแล้วบ้างนะคะ ไก่เคยเป็นพนักงานบริษัทค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอาชีพที่รายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะ ทำเท่าไหร่ก็ไม่มีวันรวยสักที ใครในที่นี้เคยเป็นพนักงานบริษัท หรือตอนนี้ยังเป็นอยู่บ้างไหมคะ สุดยอดค่ะ ปรบมือให้กับพนักงานบริษัทเลยค่ะ จากนั้นค่ะ ไก่ก็ทำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอาชีพที่มีรายได้ดีนะคะ แต่ต้องแลกมาด้วยกับการใช้ชีวิตแบบไม่เหมือนคนทั่วไปค่ะ เพราะเราต้องอดหลับอดนอนนะคะ แล้วบางทีจะต้องไปเออไปไปไปเออไปพักผ่อน ไม่ใช่พักผ่อนไปอยู่ในประเทศต่างๆที่เราบินไปอะนะคะ ซึ่งไก่อยากถามถามว่าในห้องนี้มีใครนะคะ เคยเป็นแอร์โฮสเตสเหมือนไก่ หรือมีความฝันอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสบ้างไหมคะ โอ้มี แล้วตอนนี้ยังมีความฝันอยู่ไหมคะ มีความฝันอยู่ไหมคะ <laughs> ปรบมือให้กับอาชีพแอร์โฮสเตสของไก่หน่อยค่ะ ยังไม่พอค่ะ ไก่ยังเคยมีอาชีพเป็นแม่บ้านด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพที่ต้องใช้ทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ในการที่จะต้องดูแลงานบ้านแล้วก็ดูแลครอบครัว ใครตอนนี้มีอาชีพเป็นแม่บ้านหรือเคยเป็นแม่บ้านเหมือนไก่บ้างไหมคะ สุดยอดค่ะ ปรบมือให้กับอาชีพแม่บ้านหน่อยค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ไก่ยังเคยเป็นแม่ค้าออนไลน์อีกด้วยนะคะ โอ้โห อาชีพนี้ต้องเรียกว่าปราบเซียนจริงๆเลยค่ะ ถ้าไม่เก่งจริงไม่เจ๋งจริงนะคะ มีแต่ขาดทุนมากกว่ากำไรค่ะ ใครเคยมีอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือทำอยู่บ้างไหมคะตอนนี้ สุดยอดค่ะ ปรบมือให้กับอาชีพแม่ค้าออนไลน์ด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะคะไก่ยังเป็นนักธุรกิจอุตสาหกรรมนักธุรกิจนะคะก็คือเอ่อธุรกิจขนาดเล็กๆค่ะซึ่งธุรกิจนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะเราเรียกว่าเราเป็นเฒ่าแก่จริงไหมคะเราต้องเฝ้าร้านจนแก่จนเฒ่าเลยนะคะแล้วตอนนี้ใครทำอาชีพนี้อยู่หรือเคยทำบ้างไหมคะ สุดยอดค่ะปรบมือให้กับอาชีพนักธุรกิจขนาดเล็กหน่อยค่ะ เห็นไหมคะไก่ทำมาหลากหลายอาชีพมากเลยนะคะแต่ยังไม่เคยมีอาชีพไหนเลยนะคะที่ทำให้ความฝันไก่เป็นจริงค่ะและความฝันของไก่คืออะไรคะหนึ่งค่ะไก่ต้องการมีอิสระในเรื่องของเงินค่ะนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้ไก่ไม่ทำงานแต่ไก่ยังมีเงินเข้าบัญชีไก่ตลอดเวลาใครอยากมีความฝันแบบนี้บ้างไหมคะ สุดยอดค่ะสองค่ะไก่อยากมีความฝันในเรื่องของอิสระในเรื่องของเวลานะคะนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้ไก่มีเวลามากมายเหลือเฟือนะคะได้ทำสิ่งที่ไก่รักทำสิ่งที่ไก่ชอบไก่ค่ะเป็นคนชอบท่องเที่ยวค่ะไก่อยากจะมีเวลานะคะไปเที่ยวรอบโลกใครเคยมีความฝันแบบนี้บ้างไหมคะ สุดยอดมากเลยค่ะสามค่ะไก่อยากมีสุขภาพที่ดีค่ะไก่ถามหน่อยค่ะถ้าวันนี้เราไม่ต้องมีปัญหาเรื่องเงินเรามีเวลาเหลือเฟือถามว่าสุขภาพเราจะดีไหมคะ สุดยอดมากเลยค่ะปรบมือให้กับความฝันของไก่หน่อยค่ะ ไก่ถามเขาว่าวันนี้ทุกๆท่านมีความฝันกันไหมคะ และถามอีกเขาว่าอาชีพที่ทุกท่านทำอยู่ณวันนี้ทำความฝันให้ท่านเป็นจริงได้หรือเปล่าคะ วันนี้ไก่เจอแล้วค่ะไก่รู้สึกไก่โหมีความสุขมากเลยที่ไก่ได้เจอบริษัทหนึ่งนะคะที่ไก่รู้เลยค่ะบริษัทนี้จะทำให้ความฝันของไก่เป็นจริงได้เพื่อนๆลองบอกไก่สิคะว่าบริษัทนั้นชื่ออะไรคะ สุดยอดมากเลยค่ะ โอเค ค่ะอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องเชื่อไก่ก่อนก็ได้นะคะว่า Atomy ฉันต้องทำหรือเปล่าหรืออะไรไงเดี๋ยววันนี้เพื่อนๆฟังเรื่องราวจากไก่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจว่า Atomy คือธุรกิจที่จะทำให้ความฝันของทุกท่านเป็นจริงหรือเปล่านะคะ โอเคเรามาดูกันค่ะว่า Atomy คืออะไร Atomy คือธุรกิจแพลตฟอร์มนะคะระดับ global นั่นหมายความว่าไงคะธุรกิจแพลตฟอร์มคือธุรกิจที่มีทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายหรือผู้ใช้บริการนะคะมารวมกันอยู่ในพื้นที่พื้นที่หนึ่งและเกิดการซื้อขายนะคะหรือว่ามีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของเอ่อความคิดหรือในเรื่องของการใช้บริการเกิดขึ้นในแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะค่ะไกด์ถามหน่อยค่ะว่าแพลตฟอร์มระดับโลกไม่ทราบว่าเพื่อนรู้จักกันไหม Amazon ใครรู้จักบ้างไหมคะ อาลีบาบารู้จักไหมคะ Shopee Lazada รู้จักไหมคะ แล้วเคยใช้บริการ Shopee Lazada ไหมคะ ไกด์ถามเลยค่ะว่าเวลาที่ท่านเนี่ยซื้อของใน Shopee Lazada ท่านเคยเกิดความรู้สึกกลัวบ้างไหมคะ กลัวกลัวที่ว่าสินค้ามันจะจกตาเราไหมคะ กลัวว่าสินค้ามันไม่มีคุณภาพไหมคะ หรือว่ากลัวว่าสินค้ามันจะไม่ตรงปกไหมคะ หรือว่ากลัวว่าสินค้ามันจะแบบเป็นของปลอมไหมคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าบริษัทเหล่านี้ค่ะ ไม่สามารถควบคุมในเรื่องของคุณภาพของสินค้าแล้วก็ราคาได้เลยค่ะ ตรงกันข้ามกับแพลตฟอร์มของ Atomy นะคะ เราสามารถที่จะควบคุมในเรื่องสินค้าแล้วก็ราคาได้ ดังนั้นสินค้าที่เข้ามาสู่แพลตฟอร์ม Atomy จะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพทุกชิ้นค่ะ อย่างนี้เวลาเราช้อปปิ้งในแพลตฟอร์ม Atomy เราต้องกลัวไหมคะ สุดยอดมากเลยค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าจริง ๆ แล้วนะคะ โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเร็วมากเลยค่ะ แล้วเขามีการบอกเลยนะคะว่ามันจะมีธุรกิจหนึ่งนะคะ ที่สามารถอยู่ได้ในโลกของอนาคตอ่าแล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับเรามากมายมหาศาล เพื่อนๆทราบไหมคะว่าธุรกิจนั้นคืออะไร อ่าเพื่อนๆงงใช่ไหมคะคือการเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มค่ะ และเพื่อนๆทราบไหมคะว่าแพลตฟอร์มนะคะระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Amazon หรือว่าในเรื่องของเอ่อ Shopee Lazada เพื่อนๆว่าเจ้าของแพลตฟอร์มนี้รวยไหมคะ รวยมากไหมคะ และถ้าวันนี้เพื่อนๆอยากจะรวยหรืออยากจะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ไก่ถามเขาว่าเพื่อนๆทราบไหมคะว่าต้องใช้เงินลงทุนมากหรือน้อยคะ แต่วันนี้เพื่อนๆโชคดีมากเลยค่ะ Atomy ค่ะ ให้เพื่อนๆเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะคะ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียว เพื่อนๆโอเคไหมคะ ค่ะ โอเค Atomy นะคะ ถือกำเนิดมาจากท่านประธานนะคะ ก็คือท่านประธานปาร์คฮันกิลค่ะ ซึ่งท่านนะคะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากอ่าท่านเขาเรียกว่ามีความคิดมาก่อนการล้ำยุคมาก คืออดีตนะคะ ท่านก็เคยเปิดบริษัทเกี่ยวกับช้อปปิ้งออนไลน์อย่างนี้เหมือนกัน แต่ด้วยความว่ายุคนั้นสมัยนั้นค่ะ คนยังไม่เข้าใจในเรื่องของออนไลน์นะคะ จึงทำให้ท่านไม่ประสบความสำเร็จค่ะ แต่ด้วยความเป็นเลือดนักสู้ค่ะ ยอมตายไม่ยอมแพ้ค่ะ ท่านเลยพัฒนาแล้วก็เดินหน้าต่อเพื่อจะทำให้เกิด Atomy ที่ยิ่งใหญ่เหมือนในทุกวันนี้สุดยอดไหมคะ ปรบมือให้ท่านประธานหน่อยค่ะ และนอกจากท่านปาร์คฮันกิลนะคะ ท่านยังมีอีกสองขุนพลที่เคียงข้างท่านนะคะ นั่นคือท่านคิมแทฮยอนนะคะ ซึ่งท่านจะเป็นคนดูในเรื่องของ Atomy ที่ไประดับ global นะคะ แล้วก็ท่านชเวซึงกลนะคะ ซึ่งท่านดู Atomy ใน Korea นะคะ สุดยอดไหมคะสามขุนพลนี้ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับประธานบริษัทของ Atomy หน่อยค่ะโอเค ด้วยการบริหารงานของสามขุนพลของ Atomy นะคะทำให้วันนี้ค่ะ Atomy นะคะ มียอดขายทั้งหมดทั่วโลกนะคะ หกหมื่นหกพัน ล้านบาท สุดยอดไหมคะ และตั้งแต่ Atomy นะคะ เปิดมาในปี สองพันสิบ เพื่อนๆดูกราฟการเติบโตของ Atomy เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ากราฟมันเป็นกราฟที่เหมือนรถไฟเหาะถูกต้องไหมคะ อ่าเราเห็นตรงไหนมีรถไฟลงมาบ้างแล้วหรือยังคะ ถูกต้องแล้วเพื่อนๆคิดว่าอีกสิบหรือยี่สิบปีรถไฟเหาะคันนี้จะยังพุ่งทะยานอยู่แบบนี้ไหมคะ และเพื่อนๆอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในรถไฟเหาะขบวนนี้ไหมคะ สุดยอดมากค่ะ และนอกจากยอดขายของ Atomy จะโอ้โห หกหมื่นหกพัน ล้านแล้วนะคะ ขอสมาชิกของ Atomy ค่ะ ทั่วโลกมีถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านคน ถือว่าเยอะหรือน้อยคะ และสามารถเยอะได้มากกว่านี้ไหมคะ และเพื่อนๆจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้ Atomy Global มีสมาชิกมากกว่านี้ไหมคะ สุดยอดมากค่ะ ปรบมือเสียงดังให้กับทุกคนด้วยค่ะ อย่างที่ไก่บอกค่ะว่าธุรกิจ Atomy นะคะ เป็นธุรกิจระดับ global ค่ะ วันนี้นะคะ ธุรกิจ Atomy นะคะ ขยายไปแล้วมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกนะคะ และยังไม่หยุดค่ะ Atomy จะยังขยายต่อไปเรื่อยๆเองนะคะ โอ้โห เพื่อนๆคะ เห็นจำนวนประชากรบนโลกใบนี้แล้ว ทุกคนจะต้องรู้จัก Atomy ใช่ไหมคะ สุดยอดค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะความเป็น global นะคะทำให้ Atomy มีมูลค่าการส่งออกสะสมถึง หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ Atomy ยังได้รางวัล top มูลค่าการส่งออกอีก สามร้อย ล้านดอลลาร์นะคะ ยังไม่พอค่ะ ในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ท่านประธานปาร์คฮันกิลค่ะ ได้รับรางวัลชมเชยประธานาธิบดีในวันการค้า สุดยอดไหมคะ ปรบมือให้กับบริษัท Atomy และท่านประธานด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นเครื่องการันตีว่า Atomy คือสุดยอดจริงๆ ไม่งั้น Atomy จะไม่ได้เข้าเป็นหนึ่งใน top สิบ ของบริษัทขายตรงชั้นนำของโลกนะคะ เพื่อนๆคิดดูนะคะ วันนี้ Atomy อยู่ในอันดับที่สิบ และเพื่อนๆคิดว่า Atomy จะสามารถไปในอันดับที่หนึ่งได้ไหมคะ ใครจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้ Atomy เข้าสู่อันดับที่หนึ่งของธุรกิจขายตรงระดับโลกคะ ยกมือขึ้น สุดยอดมากค่ะ นอกจากนี้ค่ะท่านประธานปาร์คฮันกิลของเรานะคะ ยังได้เป็นสมาชิกของ ซี อี โอ Council นะคะ ในสมาพันธ์ขายตรงโลกนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทเกาหลีแห่งแรกที่ได้เข้าร่วมประชุมกับ ซี อี โอ ของบริษัทขายตรงระดับโลกนะคะ ปรบมือให้ท่านประธานด้วยค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ท่านประธานเรานะคะ ยังได้รับเลือกเป็น ซี อี โอ ที่น่าเคารพมากที่สุดในเกาหลีถึง สาม ปีซ้อน ปรบมือดังๆให้กับท่านประธานด้วยค่ะ ยังไม่หมดอีกค่ะ ท่านยังทำให้บริษัทนะคะ เป็นบริษัทที่น่าทำงานแล้วก็ด้วยการบริหารที่ซื่อตรงค่ะ Atomy นะคะ เป็นบริษัทที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบริษัทที่น่าทำงานที่สุด เพื่อนๆ อยากจะทำงานกับ Atomy ไหมคะ ปรบมือดังๆให้กับ Atomy ด้วยค่ะ โอ้โห เพื่อนๆคิดว่าหมดแล้วใช่ไหมยังไม่หมดค่ะ อะโทมี่นะคะยังได้รางวัลซี ซี เอ็ม ค่ะ เป็นรางวัลที่มุ่งเน้นนะคะ ให้ผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง ให้ผู้บริโภคได้รับประโยชน์สูงสุดเลยนะคะ ได้รับรางวัลนี้ถึง สาม ปีซ้อนเลยนะคะ ปรบมือดังๆอีกทีนึงค่ะ โอ้โห ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังมีอีกค่ะ ด้วยการบริหารงานของท่านประธานนะคะ ที่แบบต้องบอกเลยค่ะ ท่านท่านบริหารงานได้ยอดเยี่ยมมากนะคะทำให้ชาวโลกนะคะ จับตามองท่านนะคะ สื่อต่างๆนะคะ อยากจะทำเรื่องราวของบริษัทอะโทมี่แล้วก็ของท่านมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิตยสาร Prof หรือ Fortune หรือนิตยสารชั้นนำของประเทศเกาหลี อย่างนี้เขาเรียกว่าสุดในสุดไหมคะ ถูกต้องค่ะ โอเค เดี๋ยวพักเหนื่อยกันแป๊บนึง <laughs> คือตอนนี้นะคะ เราฟังมาแล้วว่าบริษัทเรายอดเยี่ยมขนาดไหนใช่ไหมคะ รางวัลการันตีมากมาย ผู้นำเราก็ยอดเยี่ยมถูกต้องไหมคะ การันตีรางวัลมากมาย ตอนนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงจุดที่สุดยอดอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้อะโทมี่เติบโตได้ นั่นคือเรื่องของสินค้าค่ะ ไก่ถามนิดนึงค่ะว่าสินค้าของอะโทมี่มีสโลแกนว่าอะไรคะ นั่นหมายความว่าสินค้าต้อง และ ถูกต้องค่ะ absolute quality absolute price นะคะ ภายใต้การสโลแกนของ Atomy นะคะ คือสินค้าดีและราคาย่อมเยานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำไม Atomy ถึงมีสินค้าที่ยอดเยี่ยมนะคะ เพราะว่า Atomy ค่ะ ถูกมี สาม สถาบันนะคะ จับมือร่วมกันนะคะ ในการพัฒนาสินค้าของ Atomy ไม่ว่าจะเป็นบริษัท เครีนะคะ หรือว่าบริษัทโคมา บี เอ็น เอช นะคะ หรือโคมาโคเรียค่ะ สาม สถาบันนี้นะคะ จับมือกันนะคะ เทคโนโลยีอะไร ขอโทษค่ะ เทคโนโลยีอะไรที่ว่าล้ำนะคะ เขาต้องเอามาใส่ในผลิตภัณฑ์ของ Atomy ค่ะ สุดยอดไหมคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ เรามาพูดถึงเขาเรียกว่าพระเอกดีกว่าอ่าพระเอกเลยสินค้าตัวนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นพระเอกในหมวดของอาหารเสริม นั่นคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะเฮโมฮิมนะคะ ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งในธุรกิจเกาหลีนะคะเอ่อขายตรงของเกาหลีติดต่อกันถึง แปด ปีซ้อนเลยนะคะ จริงๆค่ะเอ่อเฮโมฮิมมันมีประวัตินิดนึงนะคะ คือถูกเอ่อเฮโมฮิมเนี่ยถูกสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูเกาหลีเนาะคิดค้นนะคะ แล้วก็วิจัยถึง แปด ปีนะคะ ในการที่จะผลิตสินค้าตัวหนึ่งมา เพื่อที่อะไรคะ เพื่อที่จะให้คนที่ทำงานในโรงงานนะคะ สามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันนะจากการที่ถูกรังสีเเวลาเขาทำงานนะคะ ถูกรังสีกระทบเขาตลอดเวลานะคะ ซึ่งเฮโมฮิมสมัยนั้นค่ะ ต้องบอกเลยว่าแรกเริ่มมานี่ราคาแพงมากค่ะ เพื่อนๆเดาได้ไหมคะว่าซองหนึ่งของเฮโมฮิมราคาเท่าไหร่คะ สุดยอดมากค่ะ ไก่ถามค่ะว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยทานได้ไหมคะ มันเฉพาะกลุ่มจริงๆเลยใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ท่านประธานค่ะ มีโอกาสได้ทานเฮโมฮิม บอกเลยค่ะ เฮโมฮิมตรงนี้นะคะ จะต้องให้ผู้คนทั่วๆไปสามารถทานได้ค่ะ เลยเกิดการต่อรองกับผู้ค้าขึ้นค่ะ จากจาก หนึ่งพัน บาทตอนนี้เหลือซองละเท่าไหร่คะ แล้วลดคุณภาพไหมคะ สุดยอดค่ะ เพื่อนๆท่านไหนวันนี้เป็นท่านใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านจะต้องมีโอกาสได้ทานเฮโมฮิมตัวนี้เพื่อดูแลสุขภาพร่างกายของท่านเองนะคะ โอเค นอกจากพระเอกแล้ว เรายังมีนางเอกอีกค่ะอ่านางเอกตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Absolute Cell Active Skin Care ซึ่งเป็นชุดสกินแคร์ที่ต้องบอกเลยว่ายอดขายดีอันดับหนึ่งนะคะ ในอุตสาหกรรมความงาม และมียอดขายสะสมถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าสุดในสุดจริงๆค่ะ เออไม่ไก่ไม่แน่ใจว่ามีใครรู้จักท่าน Crown Master โนจองกูไหมคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าอ๋อขอโทษนะคะ ไก่ข้ามไปนิดนึง <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งขอโทษทีนะคะอ่ะตัวนี้ค่ะไก่บอกเลยว่าเป็นชุดที่ที่ต้องบอกว่าไก่เนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ ไก่ถามนิดนึงค่ะ ถ้าสมมุติวันนี้ทุกท่านใช้ชุดนี้ แล้วสวยได้แบบนี้โอเคไหมคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ Absolute นะคะ Cell Active เนี่ยมีรางวัลการันตีมากมายเลยนะคะ แต่รางวัลหนึ่งค่ะที่เป็นรางวัลที่เขาต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจมากของ Atomy นะคะ นั่นคือรางวัลพระเจ้าเซจงค่ะ รางวัลนี้นะคะ อุตสาหกรรมในเกาหลีนะคะ อยากจะได้รางวัลนี้กันมาก เพราะว่าเป็นรางวัลที่ต้องบอกเลยว่าสถาบันนี้เป็นสถาบันที่น่าเชื่อถือมากเลยนะคะ และ Atomy ของเราค่ะ เป็นบริษัทแรกนะคะ ในอุตสาหกรรมความงามที่ได้รับรางวัลนี้ ตบมือดังๆให้กับ Absolute Cell Active Skin Care ด้วยค่ะ โอเค บางคนคิดว่า Cell Active Absolute ตัวนั้นอาจจะราคาแพงไปนิดนึงอ่ะไก่ลืมบอกไปเซตเมื่อกี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ใครทราบบ้าง ถูกต้องค่ะ บางคนอาจจะบอก อุ้ยหกพัน บาทสำหรับฉันอาจจะนิดนึงนะคะ เรายังมีอีกเซตหนึ่งค่ะ ที่คุณภาพนะคะ ไม่ด้อยไปกว่าเซตเมื่อกี้เลยก็คือ Atomy Skin Care System The Flame ค่ะ เซตนี้แหละค่ะที่เมื่อกี้ไก่ถามว่าท่านรู้จักโนจองกูไหมนะคะ ไก่จะบอกว่าเซตนี้แหละค่ะที่ทำให้ท่านโนจองกูนะคะ แต่ก่อนที่จะทำ Atomy ค่ะ ท่านเคยได้รับเซตนี้นะคะ จากคนขับรถของท่านค่ะ แล้วปรากฏว่าคนขับรถบอกว่าเอาเซตนี้ไปให้ภรรยาท่านใช้หน่อยค่ะ เมื่อภรรยาท่านใช้แล้วนะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า ประทับใจมากๆค่ะ ยิ่งรู้ราคาอีกนะคะว่าแค่หลักพันเพราะปกติแล้วภรรยาท่านโนจงกูเนี่ยเวลาเขาใช้สกินแคร์เขาต้องใช้หลักหมื่นถูกต้องไหมคะพอเขามาใช้หลักพันตรงนี้เขารู้สึกประทับใจมากเลย นั่นจึงเป็นที่มาที่ไปที่ให้ท่านโนจงกูนะคะ ขายโรงแรมค่ะ แล้วมาทำธุรกิจอะโทมี่อย่างเต็มตัว แล้ววันนี้ค่ะท่านเป็นถึง Crown Master รับรายได้เดือนละสองล้านสองแสนบาทสุดยอดไหมคะ ถ้าชุดนี้ไม่ดีจริง ท่านโนจองกูจะขายโรงแรมแล้วมาทำอะโทมี่ไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ อ่าเมื่อกี้เรามีพระเอกแล้ว เรามีนางเอกแล้ว อันนี้เราถือว่าเป็นลูกรักดีกว่า อ่า นั่นคืออะไรคะ แปรงสีฟันใช่ไหมคะ ไก่ถามเขาว่าอาหารเสริมเราไม่ทานได้ไหมคะ สกินแคร์เราไม่ใช้บ้างได้ไหมคะ แต่ถ้าแปรงฟันเราไม่แปรงได้ไหมคะ ดังนั้นแปรงสีฟันด้ามนี้จึงอยู่ในหัวใจของทุกๆคนที่ได้มีโอกาสใช้นะคะ ถามอีกค่ะว่าเคยเห็นไหมคะว่าแปรงสีฟันยี่ห้อไหนที่พ่นด้วยผงทองคำคะ มีที่อะโทมี่ที่เดียวใช่ไหมคะ แล้วราคาล่ะคะ เท่าไหร่คะ ถูกต้องจะมีไหมคะที่ไหนที่สามารถที่จะทำแปรงสีฟันพ่นด้วยผงทองคำแล้วราคา สามสิบห้า บาทอีก มีไหมคะ สุดยอดมากเลยค่ะ โอเคค่ะ Atomy นะคะมีนโยบายนะคะในเรื่องของ global sourcing global global sale หมายความว่าไงคะ ที่ไหนนะคะที่มีวัตถุดิบที่ชั้นเลิศชั้นยอดสุดยอด Atomy จะไปที่นั่นแล้วไปเอาวัตถุดิบนั้นมาใส่ในสินค้าของ Atomy อันนี้คือสุดยอดไหมคะ โอเค ใครเคยมีโอกาสได้ฟัง เอ้ย ขอโทษค่ะ ใครเคยมีโอกาสได้ทานกาแฟมะพร้าวของ Atomy บ้างไหมคะ อร่อยไหมคะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามะพร้าวที่อยู่ในกาแฟของ Atomy เอามาจากประเทศอะไรคะ สุดยอดไหมคะ ต้องขอขอบคุณ Atomy ด้วยนะคะ ที่ช่วยส่งเสริมนะคะ สินค้าในประเทศไทยด้วยนะคะ อันนี้คือสุดยอดจริงๆค่ะ นอกจากกาแฟมะพร้าวแล้วเรายังมีกาแฟอาราบิก้าคือกาแฟดำต้องขอบอกเลยค่ะว่าตัวนี้คือแบบใครๆทานก็ประทับใจ อันนี้นะคะไก่การันตีได้คือสามารถเทียบเท่าได้กับกาแฟชงสดเลยค่ะ เพราะเราเคยมีเคสค่ะ เอากาแฟเนี่ยแหละค่ะ ไปให้ร้านกาแฟชงสดทาน โอ้โห เขาบอกว่ารสชาตินี่ไม่ต่างจากกาแฟชงสดเลยนะคะ สุดยอดไหมคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่ากาแฟซองนี้ราคาเท่าไหร่ สุดในสุดเห็นไหมคะห้าบาทยี่สิบห้าตังค์ถ้าเราไปซื้อกาแฟสดในแก้วหนึ่งต้องห้าสิบหกสิบบาทถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเปลี่ยนมาทานกาแฟอาราบิก้าอเมริกาโน่ของอะโทมี่ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ นอกจากนี้นะคะอะโทมี่ยังมีระบบแห่งความสำเร็จค่ะ ซึ่งระบบของความสำเร็จของอะโทมี่นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นระบบที่ยอดเยี่ยมมาก ที่สนับสนุนให้นักธุรกิจนะคะ สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ อันแรกค่ะคือศูนย์การเรียนรู้นะคะ ใครนะคะที่อยู่ใกล้ศูนย์การเรียนรู้ของ Atomy นะคะ สามารถที่จะไปเข้าไปศึกษาไปเรียนรู้ในศูนย์การเรียนรู้ได้ ซึ่งตอนนี้นะคะ ขยายไปทั่วประเทศไทยแล้วนะคะ และอีกอันนึงค่ะ One Day Seminar ค่ะ คืองานแบบนี้แหละค่ะที่เรามาเข้าฟังซึ่ง Atomy นะคะ จะมีเกือบทุกอาทิตย์นะคะ ไกด์ถามค่ะว่าวันนี้ทุกท่านที่เข้ามาฟังในวันนี้ รู้สึกว่าได้ประโยชน์ไหมคะ อ่าไกด์ถามคนใหม่ดีกว่า คนใหม่คะใครเป็นคนใหม่ในห้องนี้บ้าง อ่าไก่ถามค่ะว่าวันนี้เข้ามาฟังในห้องนี้แล้วเนี่ยรู้สึกได้ประโยชน์บ้างไหมคะ แล้วก่อนเข้ามาฟังวันนี้เนี่ยรู้สึกมั่นใจใน Atomy แค่ไหนคะ สุดยอดและตอนนี้ความมั่นใจใน Atomy เพิ่มขึ้นอีกไหมคะ สุดยอดมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีงานใหญ่ของ Atomy ค่ะเขาเรียกว่า One Day เอ่อขอโทษค่ะ Success Academy นะคะ ซึ่งงานใหญ่ของเรานะคะจะจัดทุกเดือนเลยค่ะ เดือนนี้จัดวันที่เท่าไหร่คะ ไปคนเดียวหรือต้องพาผู้มุ่งหวังไปด้วยคะ โอเคค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ไก่นะคะก็จบแล้วค่ะ ไก่จบแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ <laughs> ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ตั้งใจฟังในสิ่งที่ไก่บรรยาย ก่อนจบค่ะ ไก่ถาม วันนี้นะคะ เพื่อนๆที่เป็นคนมาใหม่ค่ะ ไก่ถามนะคะว่า วันนี้ท่านได้ตัดสินใจหรือยังคะว่า Atomy คือเครื่องมือที่จะทำให้ท่านไปสู่ความสำเร็จค่ะ โอเคค่ะ งั้นเราไปพบกันที่จุดสูงสุดนะคะ See you at the top ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ